สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับบันเทิงสเปเชียลค่ะ
ค่ะ
พึ่งอรุณรัตน์นะคะ
อ้อมวันวิสาค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ
อืม
พึ่งกับอ้อมก็จะมาอัปเดตนะคะว่าสัปดาห์นี้ปกใหญ่ของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ของเราที่จะมีบทสัมภาษณ์ของ
ค่ะ
นางเอกสาวชื่อดังทั้งหลายนะคะ
อ่า
รวมแวดวงหลาย ๆ แวดวงนะคะ มาแนะนำเพราะว่าเราจะนั่งคุยกับเขาแล้วก็เปิดใจกับเขาทุกเรื่องเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะอาทิตย์นี้เป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยคุณอ้อมคะ
ถึงคิวของใครเอ่ย
ดิฉันภูมิใจเสนอมาก เพราะว่าเป็นคนไปนั่งพูดคุยสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะคะสำหรับน้องจีน่า
<laughs> อื ม
ยีน่าซาลาส
อืม
ใครอาจจะคุ้นๆชื่อนะคะ เพราะว่าน้องเขาเคยมีผลงานละครมาก่อนนะคะ
อ่า
ในเรื่องรัตนาว
อ๋อ
ดีนะคะ
รัตนาวดีถูกแล้วอ่า <laughs> อืม
ใช่แล้ว <laughs> คุณก็ดิฉันก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็กลับมาผลงานใหม่
อืม
สังกัดใหม่ด้วย
อ่า
หลังจากห่างหายจากเรื่องนั้นจบไปปุ๊บน้องหายไปเลยคุณ
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ระหว่างทางช่วงที่หายไปก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับชีวิตน้อง
อ่า
จากอายุ 15 ตอนนี้อายุ 18 แล้ว
เติบโตขึ้นเนาะ
เติบโตขึ้นแล้วนะคะ
บอกเรื่องใหม่ก่อนสิ เรื่องอะไร
เรื่องใหม่ตอนนี้ที่น้องจีน่ามีผลงานนะคะ
เออ
ติดตามกันอยู่เลย สนุกมากบอกเลย <laughs> ดวงใจในไฟหนาวนะคะทางช่อง
ใช่แล้วค่ะ
3
ประกบกับพระเอกหนุ่มเจมมาโอ้คนนี้น่ารักมากอืม
ตีอินเตอร์ของเราใช่นะคะครั้งนี้ที่ผ่านมาคุณเจมาเนี่ยเขาจะประกบกับนางเอกที่เคยเล่นละครมาแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นจีน่าที่ไม่เคยมาร่วมงานกับช่อง 3
อืม เป็นป่าดันเนาะ
เป็นป่าดันนะคะก็เคมีลงตัวพอสมควรนะคะก่อนที่จะไปเล่านะคะว่าเพิ่งคุยอะไรกับจีน่าไปบ้าง
อ่า อืม
เราไปดูคลิปน่ารักน่ารักของน้องกันก่อนเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะจีน่ายีนานะคะ อย่าลืมติดตามชมบทสัมภาษณ์ของจีน่านะคะ ได้ในหนังสือพิมพ์ Dailynews นะคะ ฉบับวันอาทิตย์นี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
น่ารักมากมีความสดใสแล้วก็แต่ก่อนนะช่วงที่เล่นรัตนาวดีอ่ะยังมีความเป็น
น่ารักสุดๆไปเลย อืม
baby fat ก็คือยังมีความอวบอยู่
อ่า
แต่ตอนนี้กลับมาเป็นสาวสะพรั่งนะคะ
กบ เป็นเด็กน้อยอืมเดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวไม่เชื่อเปิดเลย่ให้ดูปกอ้าวทำไมเหลืออันเดียวแล้ว
ใช คือ อันนี้เราให้ดูอันนี้แล้วกัน เราเลือกแล้วนะคะ
<laughs> เออ
สำหรับปกเนี่ยน่ารักมาก ต้องให้ซูมใกล้ๆนะคะ
อืม น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
จีน่านะคะก็เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยมีความทักน้องว่า
อืม อืม
มีความละไม้คล้ายคลึงกับนางเอกคนอื่นเยอะมากนะคะ
อ่ามีใครมั่ง
บางมุมก็เหมือนอ้อมพิยดา บางมุมก็เหมือนคุณคิมเบอรี่นะคะ
อ่า
ก็เลยมารวมรวมๆอยู่ในเพราะว่าน้องเป็นลูกคร่งไทยคิวบา
อืม อืมึ อ่า
หน้าก็จะออกมีความคมๆอย่างนี้นะคะก็เรียกว่าได้เคลียร์ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องที่เพิ่งบอกไปว่าเป็นประเด็นเมื่อ2ปีที่แล้วเรื่องฉีกสัญญาต้นสังกัดเดิมเรื่องมือที่สามความรักโอ้ยครั้งนี้จีน่าเปิดใจเคลียร์ทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆรวมทั้ง
อืม อ่า อืม หมดเลยไหม ดราม่าเก่าก็พูดเหรอ
พูดเพราะว่าช่วง2ปีที่เขาหายไปไม่เคยตอบที่ไหนเลย
อืม เอาที่นี่ที่แรกสิ
ที่นี่ที่แรกนะคะยังไงก็อยากให้ติดตามกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยเพราะว่าละครสนุกด้วย
อืม อืม อ่าละครออนเมื่อไหร่บอกหน่อยไหมอ่ะ
ละครนี้นะคะเรื่องดวงใจในไฟหนาวที่น้องเล่นอยู่เนี่ยออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวัน
เออ
จันทร์อังคาร
<laughs> จันทร์ถึงศุกร์วันของเราเออ
<laughs> จันทร์อังคารจันทร์ถึงศุกร์ของเราจันทร์อังคารนะคะเวลา 20:15 ช่อง 3
จันทร์อังคารอืม ทางช่องสามนะคะ
ติดตามได้กุ๊กกิ๊กเป็นแนวโรแมนติกดราม่า
comedy ด้วยไหม
ด้วยนะคะเพราะว่าพระนางเขาจะมีความ
อืม
กัด
แง่งอนอืม
แง่งอนตามภาษานะคะก็น่ารักดีนะคะ
อืม อ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือแอบถามเรื่องความรักด้วยตอนนี้เป็นยังไงไม่บอกเดี๋ยวต้องให้คุณไปอ่านกันเองนะคะในหนังสือพิมพ์
มีไหมตอนนี้ไหม อ้าว <laughs> อ่า ทั้งหมดทั้งมวล
นะคะคุณบอกหน่อยสิทำงานนิดนึง
จะได้เจอในปกโลกสีสวยนะคะคอลัมน์ดาวต่างมุมในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันอาทิตย์ที่ 26 สิงหาคมนี้นะคะแต่ว่าหาซื้อได้แล้วพรุ่งนี้นะคะนี่เป็นไงวันนี้แม่นนะล่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ แม่นเป๊ะเลยค่ะปกติต้องลืม
<laughs> ปกติต้องพูดไม่ถูกนะคะอืม
<laughs> นะคะก็อยากเดี๋ยวโชว์ขอโชว์โปรอีกครั้งนะคะโอ้ยน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่สดใสตอบคำถามดีแล้วก็โตขึ้นรู้สึกได้เลยนะคะยังไงก็ต้องรอดูว่ารออ่านกันว่าบทสัมภาษณ์ของน้องเนี่ยที่เปิดใจทุกเรื่องจะเป็นยังไงนะ
ได้ อืมเติบโตเนาะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ในทุกเย็นวันศุกร์เวลา
ค่ะ
5 โมงครึ่งแล้วก็อย่าลืมรายการสดหมดเปลือกนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อันนี้ของจริงละ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วของจริงนะคะอัปเดตข่าวบันเทิงทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่า อืม
นะคะสำหรับเราสองคนวันนี้ต้องลาไปแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ